สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้มาโชว์เว็บที่อุบลศรีทำนะคะ เปิดสร้างรายได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 74.54 ดอลลาร์นะคะ นี่คือชื่อเว็บนะ เป็นการหมุนวงล้อแล้วก็ดูโฆษณาเขา เดี๋ยวหมุนให้ดูนะว่าข้าทำยังไง สักครู่นะ วิธีการนะคะ จิ้มไปในตัว spin นะ spin นี่ตัวนี้ตัว spin สีเหลืองนี่นะคะ เอาเมาส์ชี้ไปแล้วเราก็จิ้ม เดี๋ยวมันก็จะหมุนวงล้อให้ไปตกตรงไหน นี่ไปตกที่ empty แปลว่าว่างเปล่าก็คือไม่ได้อะไรเลย แล้วก็หมุนฟรีนะคะ แล้วก็หมุนต่อไปอีก ก็จะมีหลายตัว อันนี้ก็ตกเหมือนเดิม ยังไม่ได้ ก็หมุนไปเรื่อยๆจนว่าเราจะได้ เหมือนเดิม ตอนนี้อยู่หมุนได้10ครั้งเหลืออีก10ครั้งนะคะ ดูได้จะได้อะไรไหม แล้วก็หมุนต่อ ตัวนี้มาตก หัวกะโหลกตัวนี้เขาจะทำให้เราเลยเนี่ยจุดตรงเนี้ยเขาจะทำให้เราเลยเหมือนเราถูถูขูดขูดอะเหมือนเราขูดอะว่าเราจะได้อะไรเราก็กดไปตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้ถ้าเราตก3ช่องนี้เราก็จะได้หมุนเพิ่ม5ครั้ง10ครั้ง50ครั้ง ตัวนี้เราก็ได้ 0.10 เซนเนี่ยเป็น1 US 5 US ดอลลาร์แล้วแต่จะได้อะไร เดี๋ยวลองกดดูนะ อ้าว นี่เราได้หมุน5ครั้งเห็นนะ เพิ่มอีก5ครั้งตะกี้10นะ เดี๋ยวมาดูแล้วเราก็โค้ดปิดไป เนี่ยที่เราหมุนไปแล้วก็เห็นไหมได้เพิ่มมาอีก5ครั้ง แล้วก็หมุนไปอีก อันนี้ก็ตกว่างเปล่าไม่มีอะไร ตัวนี้ตกเป็นหน้านะคะ ถ้าจะได้3หน้าเราก็จะได้ 1,000 คะแนน แต่นี้ได้หน้าเดียวเราก็ไม่ได้อะไรนะ เห็นนะ ถ้าเราได้3หน้าเราก็จะได้ 1,000 คะแนน แต่นี้มันแค่หน้าเดียวก็ไม่ได้ แล้วก็ปิดไปอันนี้ตกเหมือนเป็นแผนที่อะ แผนที่ให้เราเลือกว่าตัวนี้ถ้าเราเปิดเจอถุงเราก็จะได้10 เซน ถ้าเราเปิดไปอีกเราก็จะได้ 1.5 แล้วก็มีระเบิดทั้งหมด5ลูกนะเป็นแผนที่ My Map เป็นแมปอะแผนที่เหมือนขุมสมบัติ เดี๋ยวเราจะลองเปิดนะ สุ่มมาว่าไหน เนี่ยคือที่จะให้เราเปิด แต่ส่วนใหญ่บอกเลยว่าเปิดไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยฟุกเราลองดูอันนี้อ่ะ ได้ระเบิด ก็เท่ากับได้ระเบิดก็คืออดไม่ได้อะไรเลย เราก็ปิดไป แล้วก็ไปหมุนต่อ มีเสียงหมุนนะ แต่เราปิดเสียงไว้ อันนี้ก็ว่างเปล่าไม่ได้อะไร เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะว่างเปล่าเยอะ เราหมุนทุกวัน ชั่วโมงหนึ่งหมุนได้1ครั้งนะ วันหนึ่งได้หลาย ถ้าเราขยันแล้วเราว่างๆนะ ชั่วโมงละครั้ง มันก็ว่างเปล่าอีก แต่ดูไปสักพักนะ เงินก็ยังไม่เพิ่ม เท่ากับส่วนใหญ่จะตกว่างเปล่าเยอะ แต่ใครมีเวลาว่างก็ลองทำดู มันไม่ได้เสียไง ฟรีนะ เป็นเว็บฟรี เราสมัครแล้วเราไม่ต้องเสียเงินค่าอะไรเลยนะ อันนี้โต๊ะหีบสมบัติ นะ หีบสมบัติ ตอนนี้หีบสมบัติจะบอกว่าถ้าเราเปิดเจอเราได้ 1.78 นะคะ เหรียญ78 เซนต์ข้างใน อินไซด์ข้างในนะคะ ก็คือ3หีบเนี่ย เราจะเปิดเลือกหีบไหนก็ได้1หีบ แต่ก็บอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้เหมือนกัน ไม่ค่อยฟุกอะ ถ้าเราเปิดเจอเราก็จะได้เลย ราคานี้ทดลองนะ เห็นไหม พอเราเปิดตรงกลางมันก็ไปออกซ้ายออกขวาแล้วแต่ ก็ปิดไป อันนี้ไม่ได้ แล้วก็หมุนต่อ อ้าว ฟุกโชคดี ให้ดูใกล้ๆมันสะท้อน เราก็จะได้เหรียญทองเพิ่มมาอีก 14 เหรียญนะคะ ได้ 14 เหรียญตัวนี้ เอา 14 เหรียญแล้วมาดู เห็นนะ ยอดที่หมุนของเราเพิ่มแหละ แล้วก็จะหมุนได้อีก เหลือ2ครั้ง เราได้มา 14 ก็เป็น 16 แล้วก็หมุนไป ดูได้จะได้อะไรมั่ง เอาว่างเปล่าไปแล้ว เสียไปแล้ว1 อ้าว เหมือนเดิม เหมือนเดิม เอาแบบไวเลยนะ ให้เพื่อนๆดู เหมือนเดิมคือว่างเปล่าไม่ได้อะไร ก็หมุนไปเฉยๆ เผื่อฟุก เผื่อฟุก เพราะมันเป็นของฟรีนะ ถ้ามันมีโฆษณาขึ้นเราก็นั่งดูให้เขาแป๊บหนึ่ง เพราะมันคือการดูโฆษณานั่นแหละ เหมือนเดิม นี่หมุนมาหลายอันแล้วยังไม่ได้เลยเนาะ ก็แล้วแต่ดวงเราด้วยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตั๋ว เอาไว้จับฉลาก jackpot ticket นะคะ ก็คือจับฉลากรางวัล อันนี้เราก็ได้หนึ่งสิทธิ์ในการจับ แล้วก็ปิด แล้วก็มาหมุนใหม่ เรามาที่หัวกะโหลกนี่แหละ ตัวขูดว่าข้างในเป็นอะไรนะตะกี้เราได้ตัวนี้ไปนะ เอาใหม่อันนี้เท่ากับ1ก็คือไม่มีในนี้ใช่ไหมก็ไม่ได้อะไรเราก็ปิดไป ก็หมุนต่อ แล้วก็ว่างเปล่า ก็คือไม่ได้อะไรอะ อ้าวฟุก อันนี้คือได้เงินสด you win cash นะ ได้เงินสด 0.07 เซนนะเอามาดู เห็นไหม เงินเราเพิ่มแล้วตะกี้ เห็นไหมคะ เงินเราเพิ่มเราได้เพิ่ม แล้วก็มาหมุนต่อ เพราะเราเหลืออีก4ครั้ง ดูจะได้อะไรอีกไหม empty ว่างเปล่า ไม่ได้อะไร เหมือนเดิมตกว่างเปล่า เอามาดูที่โจ๊กเกอร์เหมือนเดิม ได้หน้าเดียวก็ไม่ได้อะไร เอาว่างเปล่า เท่ากับครบแล้วนะ ไม่ได้อะไรศูนย์เราก็ปิดไป ก็ประมาณนี้สรุปก็อยู่ที่ 74 เหรียญ61 เซนต์นะคะ ก็มาทำให้เพื่อนดูนะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ